จริงไหมคะที่เขาบอกว่าอาชญากรที่รับมือยากที่สุด คือตำรวจที่ออกมาก่อเหตุซะเอง อังเดร สแตนเดอร์เป็นนักสืบอัจฉริยะค่ะ เขาอยู่ที่ประเทศแอฟริกาใต้นะคะ และได้เป็นหัวหน้าแผนกสืบสวนคดีอาญาตั้งแต่อายุเพียงแค่ 31 ปี เขามีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับคดีโจรกรรมหรือคดีปล้นค่ะ ซึ่งนั่นเป็นความรู้ที่มีประโยชน์กับเขามากเมื่อเขาตัดสินใจปล้นเอง อังเดร สแตนเดอร์ยังเป็นปรมาจารย์ด้านการปลอมตัวด้วยนะคะ เขาจะออกไปปล้นธนาคารในช่วงพักกลางวัน แล้วกลับมาทำงานในช่วงบ่ายเพื่อสืบสวนอาชญากรรมต่อ ในเวลาแค่ 3 ปีค่ะ เขาปล้นธนาคารไปแล้ว 30 แห่งด้วยตัวคนเดียวนะคะ เคยโดนจับได้อยู่เหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้โดนจับในระหว่างปล้นนะคะ และพอติดคุกไปก็เข้าไปเจอกับอาชญากรตัวร้ายอีก2คน ทำให้พวกเขาได้สนิทสนมกันแล้วตั้งตัวเป็นแก๊งขึ้นมาใหม่ จนคราวนี้พวกเขากลับออกมาร้ายกาจกว่าเดิม ในเวลาแค่ 2 เดือนค่ะ แก๊งนี้ปล้นธนาคารไปถึง 20 แห่ง และบางครั้งนะคะก็ปล้นไปถึง 4 แบงค์ภายในวันเดียว มาฟังกันค่ะว่าเรื่องราวความวุ่นวายของ The Stander Gang เป็นยังไง อะไรที่ทำให้พวกเขาได้เป็นแก๊งที่โด่งดังจนเป็นตำนานของชาวแอฟริกาใต้ และชีวิตของพวกเขาต้องลงเอยอย่างไรกันบ้าง อังเดร สแตนเดอร์เกิดเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน ปี 1946 เป็นลูกชายของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีชื่อเสียงของแอฟริกาใต้ คือนายพลฟานสแตนเดอร์ และเขาก็โตมาด้วยคำบอกเล่าเกี่ยวกับความกล้าหาญในการทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจของพ่ออยู่เสมอ เขาเป็นวัยรุ่นที่ดื้อรั้นนะคะ และไม่ค่อยชอบเรียนหนังสือ และเขาก็เรียนไม่จบมัธยมปลายค่ะ การที่เขาล้มเหลวในการเรียนนะคะ จึงเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากสำหรับครอบครัวของนายตำรวจใหญ่ แต่แทนที่เขาจะไปเรียนซ้ำชั้น อังเดร สแตนเดอร์เขาไปรับราชการทหารภาคบังคับแทน และได้ไปรับใช้ในช่วงสงครามชายแดนแอฟริกาใต้ จนเมื่อถึงเวลาที่เขาออกจากกองทัพและกลับบ้านมา มีแรงกดดันมากมายค่ะที่ให้เขาเดินตามรอยเท้าของพ่อ ความรู้สึกของคนทั่วไปคือการเป็นตำรวจมันเป็นสิ่งที่อยู่ในสายเลือดของเขา และให้ใครก็อิจฉาที่เขาเป็นคนโชคดีมากที่ได้เกิดมาในครอบครัวของตำรวจ อังเดร สแตนเดอร์ก็ยอมทำตามนะคะ เขาสมัครเข้าเรียนวิทยาลัยตำรวจ เพราะมันก็ไม่มีงานอะไรที่ดีกว่านี้ที่เขาจะทำได้ เพราะเขาเรียนไม่จบม.ปลาย หลังจากเข้าโรงเรียนตำรวจเขาเรียนได้ดีนะคะ เขาจบการศึกษาด้วยผลการสอบเป็นอันดับหนึ่งในชั้นเรียนในปี 1964 และได้เข้าทำงานร่วมกับแผนกสืบสวนอาญาในเมืองแคมตันพาร์ค ในปี 1969 เขาแต่งงานกับแฟนสาวค่ะ เธอชื่อเบกกี้ แต่การแต่งงานครั้งนั้นค่อนข้างมีปัญหาตั้งแต่เริ่มต้น ทำให้หลังจากนั้น 2 ปีพวกเขาต้องแยกทางกัน จากนั้นมาอังเดร สแตนเดอร์ก็เข้าไปพัวพันมีความสัมพันธ์กับครูฝึกหัดคนนึงค่ะ และเธอก็ตั้งครรภ์ หลังจากที่เธอตั้งครรภ์เขาก็ทิ้งเธอไปค่ะ เมื่อทารกคลอดออกมา เพื่อนของเขาก็พยายามเกลี้ยกล่อมให้เขาไปที่โรงพยาบาลเพื่อพบกับลูกชายของเขานะคะ เพื่อหวังว่าเขาจะเปลี่ยนใจยอมรับและเลี้ยงดูลูก หลังจากที่อังเดร สแตนเดอร์ไปที่โรงพยาบาลอย่างไม่เต็มใจ เขาอุ้มลูกชายของเขาขึ้นมา มองหน้าลูกอยู่พักหนึ่ง จากนั้นก็อุ้มไปคืนให้แม่ เขาไม่เคยยอมรับเลยค่ะว่าเด็กคนนี้เป็นลูกของเขา ในความเป็นจริงเขาบอกเพื่อนของเขาว่าเขามองเข้าไปในตาเด็กน้อยคนนี้แล้วเขาไม่รู้สึกอะไรเลย ถึงแม้ว่าชีวิตส่วนตัวของเขาจะยุ่งเหยิงนะคะ แต่ว่าหน้าที่การงานของเขาก็กำลังไปได้ด้วยดี เส้นทางการเป็นตำรวจของ Andre Stander เหมือนจะโรยด้วยกลีบกุหลาบ เมื่ออายุ 31 ปี เขาได้รับการแต่งตั้งให้เป็นหัวหน้าในแผนกสืบสวนอาชญากรรมที่แคมตันพาร์ค ในตอนนั้นเขาเป็นหัวหน้าที่อายุน้อยที่สุดในกลุ่มตำรวจ เป็นตำรวจหนุ่มไฟแรงที่มีเสน่ห์ และใครๆก็ชอบเขา แต่ตัวเขาเองกลับไม่รู้สึกแบบนั้นนะคะ เขาบอกเพื่อนสนิทว่าตัวเองเป็นคนไร้ความสามารถ และเขารู้สึกว่าเข้ากับใครไม่ได้เลย ลึกๆแล้วเขาอยากจะทำอะไรที่มันน่าตื่นเต้นมากกว่านี้ค่ะ และในปี 1977 เขาก็ตัดสินใจไปลองปล้นธนาคาร หลังจากการเข้าไปตรวจสอบในธนาคารหลายครั้ง เขาก็เห็นระบบรักษาความปลอดภัยของธนาคาร และรู้ว่าพอจะมีโอกาสในการปล้น ในช่วงนั้นนะคะ ธนาคารของแอฟริกาก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมากเรื่องความปลอดภัย พนักงานจะนั่งหลังโต๊ะ พร้อมๆกับเงินสดในลิ้นชักที่ปลดล็อกเอาไว้อยู่แล้ว ไม่มีฉากกั้น ไม่มีกระจกกั้น มีก็เพียงระบบเตือนภัยพื้นฐาน และรปภ.เขาลงมือปล้นครั้งแรกอย่างใจเย็นค่ะ โดยวางแผนไว้อย่างชัดเจนว่าจะทำยังไง ในวันนั้นนะคะเป็นวันทำงานของเขาพอดี พอถึงช่วงเวลาพักทานอาหารกลางวัน เขาก็ขับรถไปที่สนามบินที่ใกล้ที่สุด ซึ่งห่างออกไปเพียง 10 นาที จากสถานีตำรวจแคมตันพาร์ค ไปถึงสนามบินโจฮันเนสเบิร์ก เขาขึ้นเครื่องบินเป็นระยะเวลาสั้นๆนะคะ ไปยังเมืองที่อยู่ชายทะเล คือเมืองเดอร์บาน ห่างไกลออกไปเพียง 400 ไมล์ พอลงจากเครื่องเขาก็เช่ารถค่ะ เปลี่ยนเสื้อผ้า ปลอมตัว และขับรถตรงไปที่ธนาคาร เขาเดินบุกเดี่ยวเข้าไปในแบงค์ด้วยความใจเย็นและมั่นใจ เลือกช่องแคชเชียร์ที่พนักงานเป็นผู้หญิง เขาเข้าไปหาเธอ ดึงปืนขึ้นมาให้เธอเห็น และบอกให้เธอหยิบเงินใส่ถุง เมื่อเธอหยิบเงินใส่ถุงให้เรียบร้อย เขาก็เดินออกไป ทุกอย่างเสร็จสิ้นลงด้วยความสงบค่ะ จากนั้นเขาก็ขับรถไปที่สนามบิน นั่งเครื่องกลับมา และกลับเข้ากะที่สำนักงานตำรวจเพื่อไปสืบคดีต่อ Andre Stander ได้ลิ้มรสชาติความตื่นเต้นของการก่ออาชญากรรมเป็นครั้งแรก จากนั้นมาเขาก็ต้องการมันมากขึ้น การปล้นธนาคารจึงกลายเป็นงานอดิเรกของเขาค่ะ และเขาก็เก่งมากซะด้วย เขามีความสามารถในการหลบหนีโดยที่รปภ.ของธนาคารแทบจะไม่รู้ตัวเลย มีอยู่ครั้งหนึ่งนะคะที่รปภ.เปิดประตูให้เขาเดินออกไป และยังกล่าวขอบคุณอวยพรให้เขาด้วย จากนั้นมาตำรวจก็ได้รับแจ้งเกี่ยวกับการปล้นธนาคาร ทีมสืบสวนของ Andre Stander ได้รับมอบหมายให้สืบคดีนี้ พวกเขาหาจุดเชื่อมโยงการปล้นแบงค์ที่เกิดขึ้นในหลายเมือง ตัวของอังเดซึ่งอยู่ในทีมสืบสวนเช่นกัน เขารู้สึกภาคภูมิใจในความสำเร็จของเขามาก และเขาภูมิใจที่คดีที่อยู่ตรงหน้าที่ลูกน้องกำลังสืบอยู่ มันเป็นฝีมือของเขา และนั่นทำให้ชีวิตการเป็นตำรวจของเขาน่าตื่นเต้นขึ้น ในระหว่างปี 1977 จนถึงปี 1980 เขาออกปล้นธนาคารไปประมาณ 30 แห่งนะคะ ไม่เคยถูกจับได้ และได้เงินกลับมามหาศาล เขาเอาเงินไปลงทุนเปิดร้านขายของที่ระลึกที่อยู่ในเมืองเดอร์บาน เพื่อใช้บังหน้าในการฟอกเงินทั้งหมด และยังชักชวนเพื่อนสนิทค่ะ คือเจ้าหน้าที่โคแวน เข้ามาร่วมเป็นเจ้าของร้านขายของที่ระลึกร้านนี้ เจ้าหน้าที่คนนี้ไม่รู้เลยนะคะว่าเบื้องหลังอังเดเอาเงินมาจากไหน แต่เขาก็รู้สึกประหลาดใจในความสำเร็จของเพื่อน แต่สำหรับ Andre Stander แล้วความตื่นเต้นในสิ่งที่เขาทำมันมากเกินกว่าที่เขาจะเก็บเอาไว้กับตัวเอง เขาสนิทกับเจ้าหน้าที่คอแวนมากนะคะ และเจ้าหน้าที่คนนี้ก็เป็นหนึ่งในกลุ่มสายลับชั้นยอดของแอฟริกาใต้ ในวันนั้นขณะที่อังเดรแซนเดอร์กำลังนั่งดื่มอยู่กับเจ้าหน้าที่คอแวน เขาเมามากค่ะและหลุดปากโอ้อวดในสิ่งที่เขาทำ เขาเล่าให้เพื่อนฟังว่าในการปล้น 2-3 ครั้งแรกนะคะ เขากลัวมาก แล้วก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ แต่หลังจากนั้นมาเขาก็หยุดทำไม่ได้เลย เขาเริ่มสนุกกับสิ่งที่ทำ สนุกกับการดูใบหน้าของเหยื่อ ที่รู้ตัวว่าโดนปล้นและทำอะไรไม่ได้ หรือกับรปภ.ที่ไม่รู้ตัวว่าโดนปล้นอยู่ อังเดรแซนเดอร์ยังถามเพื่อนสนิทของเขานะคะว่าต้องการเข้าร่วมแก๊งด้วยไหม แต่ว่าเจ้าหน้าที่คอแวนปฏิเสธค่ะคราวนี้เขาเริ่มรู้ตัวแล้วว่าพูดมากเกินไป แต่ว่ามันก็สายไปแล้วนะคะ เขาเลยแกล้งทำเป็นว่าเขาล้อเล่นเกี่ยวกับเรื่องที่เล่ามาทั้งหมด แต่ว่าเจ้าหน้าที่คอแวนไม่ใช่คนโง่ค่ะ เขาเป็นสายลับ เขารู้ว่าคำสารภาพของอังเดทั้งหมดเป็นเรื่องจริง และถึงแม้จะเป็นเพื่อนสนิทกัน แต่เขาก็ไม่สามารถปิดหูปิดตากับชีวิตโลกสองใบของเพื่อนได้อีกต่อไป เขานำเรื่องนี้ไปบอกผู้บังคับบัญชา และเสนอตัวมาสืบสวนเรื่องนี้ด้วยตัวเอง เจ้าหน้าที่คอแวนไปดักรออังเดที่สนามบินในโจฮันเนสเบิร์กค่ะและก็ได้พบกับเขาจริงๆ และพบกับรถที่เขาเช่ามาด้วย ซึ่งตรงกับคำที่เขาเล่ามาทุกอย่าง ภายในรถยังตรวจพบสิ่งของต้องสงสัย คือหน้ากากอนามัย วิกผมหลายชิ้น มีเคราปลอม หนวดปลอม และยังมีป้ายทะเบียนปลอม อังเดทิ้งสิ่งของทั้งหมดไว้ในรถและหนีไปค่ะ เขาเริ่มรู้ตัวว่ากำลังถูกตามสืบสวนอยู่ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะหยุดนิสัยนี้ไม่ได้นะคะ ในวันต่อมาเขาก็ไปปล้นธนาคารอีกแห่งในเมืองเดอร์บานที่เดิม และตำรวจก็ไปรอเขาที่สนามบินอีกครั้ง รออยู่ในห้องรับรองผู้โดยสารขาเข้าคราวนี้จับได้คาหนังคาเขาเลยค่ะ ในกระเป๋าเขามีอาวุธปืนและเงินสดจำนวนมาก เขาถูกจับกุมทันทีนะคะ และในวันที่ 6 พฤษภาคมเขาก็ถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลา 75 ปี แต่จริงๆแล้วโดยรวมทั้งหมดโทษของเขาคือ 17 ปีค่ะ ถือเป็นเรื่องที่อื้อฉาวมากที่ลูกชายของนายตำรวจใหญ่มาก่อเรื่องซะเอง พ่อของเขากล่าวในศาลนะคะว่าเป็นความผิดของตัวเองที่บังคับให้ลูกเป็นตำรวจ สำหรับอังเดรแซนเดอร์เขาก็ยอมรับว่าที่ทำลงไปเพราะรู้สึกท้อแท้กับการเป็นตำรวจ ในอดีตค่ะในปี 1976 เคยมีการก่อเหตุจลาจลครั้งใหญ่ขึ้นมา คือเหตุการณ์โซเวโต Uprising ในตอนนั้นนะคะแอฟริกาใต้อยู่ภายใต้การปกครองของชนกลุ่มน้อยผิวขาว และมีการแบ่งแยกสีผิวอย่างชัดเจน การจลาจลครั้งนั้นจึงมีการประท้วงครั้งใหญ่ และผู้ประท้วงส่วนใหญ่ก็เป็นนักเรียนผิวดำ เป็นการประท้วงเพื่อให้ภาษาแอฟริกันซึ่งเป็นภาษาดั้งเดิม ได้เข้าไปอยู่ในการเรียนการสอนของทุกโรงเรียนทั่วประเทศ มีการประท้วงใหญ่เกิดขึ้นค่ะ ตำรวจได้เข้ามาปะทะเพื่อกีดขวางเส้นทาง ฝูงชนเกือบ 10,000 คนต่อสู้กับตำรวจ และตำรวจบางรายก็ยิงใส่เด็กนักเรียนที่ไม่มีอาวุธ เหตุการณ์ในวันนั้นส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตหลายร้อยคน และยังมีการจัดงานรำลึกในทุกๆปีจนถึงวันนี้ ตามคำกล่าวของอังเดรแซนเดอร์เขาบอกว่าตัวเขาเองและเพื่อนๆเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ยิงสังหารเด็กไปถึง 22 คนในวันนั้น ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาไม่สามารถลืมได้ และตั้งแต่วันนั้นมาจิตใจของเขาก็แตกสลายทำให้เขารู้สึกเกลียดเพื่อนร่วมงานและเกลียดกองกำลังตำรวจ แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ ก่อนที่เรื่องราวมันจะ dramatic ไปมากกว่านี้นะคะ เพื่อนตำรวจของเขาคนหนึ่งแย้งว่าอังเดร นายไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์วันนั้น และก็มีหลักฐานที่พิสูจน์ได้จริงๆค่ะ ว่าในวันที่เกิดการจลาจล อังเดร สแตนเดอร์ไม่ได้เข้าปฏิบัติหน้าที่ ปรากฏว่าเขายกเรื่องนี้ขึ้นมา เพื่อทำให้ตัวเองดูดีขึ้น โดยหวังว่าจะได้รับความเห็นอกเห็นใจ เพื่อนๆตำรวจบางคนของเขานะคะ ก็ไม่รู้สึกแปลกใจเลยที่เขากลายไปเป็นโจรปล้นธนาคาร พวกเขาบอกว่าอังเดร สแตนเดอร์ทำไปเพื่อความตื่นเต้น ไม่ใช่เพราะปัญหาทางการเมือง หรือเพราะปัญหาชีวิตการแต่งงานที่ล้มเหลว เขาทำไปแค่เพราะว่าเขาเบื่อ และเห็นโอกาสที่จะทำเงิน ในขณะเดียวกันค่ะ ทางสื่อมวลชนก็ตีข่าวว่าอังเดร สแตนเดอร์เป็นโจรปล้นธนาคารอัจฉริยะที่มีความเฉลียวฉลาดมาก เพื่อนๆตำรวจของเขาก็ไม่ค่อยชอบใจนักนะคะ พวกเขาต่างออกมาแฉว่าอังเดรอาจจะเป็นตำรวจคนหนึ่งที่ดี แต่ว่าเขาก็ไม่ใช่นักสืบที่ยอดเยี่ยมอะไร เขาทำงานอยู่ใต้เงาของพ่อซึ่งเป็นนายตำรวจใหญ่ บางคนยังรู้สึกว่าเขาได้รับอภิสิทธิ์พิเศษเนื่องจากตำแหน่งของพ่อ แต่การที่เขาเลือกออกไปเป็นโจรปล้นธนาคาร ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขารู้ตัวว่าเขาไม่สามารถเติบโตในสายงานตำรวจได้ เท่ากับที่พ่อเขาเคยทำ และทุกคนเคยได้ยินไหมคะที่เขาบอกว่าเรือนจำเป็นแหล่งฝึกทักษะของอาชญากร เมื่อเข้าไปอยู่ในเรือนจำนะคะ อังเดได้พบกับชายอีก2คนค่ะ ซึ่งเป็นนักโทษอยู่ข้างใน คนแรกชื่ออารันไฮเอลค่ะ เขาลาออกจากวิทยาลัยฝึกหัดครู แล้วก็เริ่มหาเลี้ยงชีพด้วยการปล้นธนาคารตั้งแต่วัย 20 ต้นๆ นอกจากนี้ยังเป็นโจรขโมยรถและนักต้มตุ๋น มีคดีติดตัวมาเยอะค่ะ และอังเดร สแตนเดอร์ก็รู้ดีว่าเขาเป็นใคร เพราะว่าเคยสืบสวนคดีอาชญากรรมของเขา อังเดพยายามเข้าไปตีสนิทอารันด้วยการประจบ โดยการเข้าไปทักทายอารันก่อนว่าเขารู้ทุกอย่างเกี่ยวกับอารัน เขาเคยได้ยินชื่อเสียงจากด้านนอก และเขาดีใจที่ได้พบกับอาชญากรที่ฉาวโฉ่ที่สุดของแอฟริกาใต้ นั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทั้งสองสนิทกัน ส่วนคนที่สองค่ะคือลีแมคคอล ชายคนนี้เป็นนักขโมยรถ เป็นอาชญากรหัวรุนแรงที่มีความหุนหันพลันแล่น และคาดเดาได้ยาก ทั้ง3คนนี้มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือเกลียดการแบ่งแยกสีผิว และไม่ชอบวัฒนธรรมที่ชายผิวขาวตั้งตนเป็นใหญ่ และโดยปกติแล้วการติดคุกมันมักจะเป็นฝันร้ายของอดีตตำรวจ ซึ่งต้องเข้าไปเจอกับอาชญากรที่เขาลงมือจับเอง แต่สิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับอังเดร สแตนเดอร์ค่ะ เขามีวิธีจัดการกับผู้คน ทำให้ผู้ต้องขังส่วนใหญ่ชอบเขา และเขายังได้สร้างสัมพันธ์กับผู้คุมเรือนจำที่มองเขาเป็นหนึ่งในนักโทษชั้นดี หลังจากสร้างความไว้ใจมาได้ 3 ปีครึ่งนะคะ อังเดร สแตนเดอร์ก็พร้อมที่จะแหกคุกแล้ว ในวันที่ 11 สิงหาคมปี 1983 เขาได้ออกจากเรือนจำมาพร้อมกับผู้ต้องขังอีก 6 คน เพื่อเดินทางไปรับการรักษาข้างนอก โดยนักกายภาพบำบัด ลีแมคคอลก็เป็นหนึ่งในผู้ต้องขังที่ออกมาด้วยค่ะ สองคนนี้วางแผนแกล้งได้รับบาดเจ็บนะคะ เพื่อหาเหตุผลออกมา เมื่อเดินทางมาถึงพวกเขาก็จัดการกับนักบำบัดและผู้คุมที่ตามมาดูแล และยังบังคับให้นักกายภาพบำบัดมอบกุญแจรถให้ จากนั้นสองคนนี้ก็ขับรถของเขาหนีไป ส่วนนักโทษคนอื่นที่ออกมารักษาด้วยไม่ได้มีส่วนร่วมกับการแหกคุกในครั้งนี้ พวกเขาขับรถไปที่ฟาร์มแห่งหนึ่งค่ะ จับชาวนาและลูกชายของเขาเป็นตัวประกัน และบังคับให้พวกเขาให้การเท็จโทรเรียกตำรวจ ตำรวจขับรถมาถึงฟาร์มคนเดียวค่ะ อังเดกับแมคคอก็จัดการเขา และมัดตัวเขาขังเอาไว้ด้านหลังรถตำรวจ จากนั้นอังเดสแตนเดอร์ก็สลับชุดกับตำรวจ เขาเอาชุดตำรวจมาใส่ และให้ตำรวจใส่ชุดนักโทษแทน ส่วนชาวนาและลูกชายก็ถูกจับขังไว้ที่ด้านหลังรถเช่นกัน จากนั้นพวกเขาขับรถออกไปค่ะทำทีท่าว่าเป็นรถตำรวจสายตรวจ เมื่อขับไปเจอรถชาวบ้านอยู่บนถนนคันหนึ่ง อังเดสแตนเดอร์ก็ส่งสัญญาณให้รถคันนั้นจอด คนขับรถคันนั้นเป็นผู้หญิงค่ะ และเธอก็ยอมลงจากรถตามที่ตำรวจสั่ง ทั้งสองคนจับเธอไปขังรวมไว้กับคนอื่นๆ ที่ด้านหลังรถตำรวจ และพวกเขาก็เปลี่ยนไปขับรถของเธอหนีหายไป กว่าที่คนเหล่านี้จะขอความช่วยเหลือได้ นักโทษหลบหนีทั้งสองคนก็หนีไปไกลแล้ว เห็นได้ชัดว่าพวกเขาวางแผนมาเป็นอย่างดี และโดยปกติพวกเขาก็ควรจะไปกบดานซ่อนตัวใช่ไหมคะ แต่เปล่าเลยค่ะ อังเดสแตนเดอร์และลีแมคคอร์ไปใช้ชีวิตอยู่ในเมืองใหญ่ที่โจฮันเนสเบิร์ก โดยใช้เงินที่เขาแอบซ่อนเอาไว้ก่อนที่จะโดนจับ พวกเขาเช่าบ้านหลังใหญ่ในย่านคนรวยนะคะ จ้างคนรับใช้และขับรถราคาแพง ซึ่งส่วนใหญ่เป็นรถที่ออกไปขโมยมา เป็นพฤติกรรมท้าทายที่ตรงกันข้ามกับนักโทษหลบหนีทั่วไปแบบสุดๆ แต่ก็อาจจะเป็นเพราะว่าในแอฟริกาใต้ในช่วงเวลานั้น ไม่มีใครคิดว่านักธุรกิจผิวขาวที่มีฐานะร่ำรวยจะเป็นโจร ถัดมาค่ะในวันที่ 31 ตุลาคม เป็นเวลา 2 เดือนหลังการหลบหนี พวกเขาเห็นโอกาสที่จะกลับไปช่วยเพื่อนของเขาอีกคนหนึ่งออกมา คืออารันไฮเอล อารันได้เรียนฝึกฝนทักษะในเรือนจำนะคะ และเขามีกำหนดการที่ต้องออกไปสอบนอกเรือนจำเพื่อรับวุฒิบัตร เมื่อวันนั้นมาถึง อังเดสแตนเดอร์และลีแมคคอลก็บุกเข้าไปในศูนย์สอบ โดยใช้อาวุธปืนจัดการกับผู้คุม 5 คน และพาตัวอลันไฮเอลหนีออกมา นับจากนั้นเป็นต้นมาทั้ง 3 คนก็ตั้งแก๊งออกเดินสายปล้นธนาคารค่ะ ในช่วงฤดูร้อนปี 1983 พนักงานธนาคารสาวคนหนึ่งกำลังทำงานอยู่ในทัชแบงก์เมืองโจฮันเนสเบิร์ก และเธอได้อยู่ในเหตุการณ์ปล้นของแก๊งสแตนเดอร์ ซึ่งเธอให้การในภายหลังว่ามีชายสองคนเดินตรงเข้ามาหาเธอค่ะ ส่วนอีกคนหนึ่งเดินไปรอบๆคอยดูสถานการณ์ ชายสองคนนี้วางกระเป๋ากีฬาใบใหญ่ลงบนเคาน์เตอร์ หยิบปืนพกออกมา และบอกเธอว่าห้ามกดปุ่มสัญญาณ พวกเขารู้เรื่องระบบเตือนภัยดี และพวกเขารู้ว่าระบบรักษาความปลอดภัยในธนาคารจะทำงานอย่างไร เมื่อเธอนำเงินใส่กระเป๋าให้ พวกเขาก็ออกจากธนาคารไปอย่างใจเย็น หลังจากแก๊งนี้ออกไปเธอก็กดปุ่มสัญญาณเตือนเพื่อเรียกตำรวจ บรรดาพนักงานธนาคารให้การกับตำรวจด้วยความตื่นตระหนก แต่ว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าบอบช้ำแม้แต่น้อย และในขณะที่ตำรวจกำลังสอบปากคำพยาน และรวบรวมหลักฐานในที่เกิดเหตุ แก๊งสแตนเดอร์ก็ได้ย้ายไปปล้นที่แบงก์อีกแห่งหนึ่งค่ะ เมื่อตำรวจรู้ตัวและไปถึงธนาคารที่ 2 แก๊งนี้ก็เดินทางไปอยู่ในธนาคารที่ 3 แล้ว สถิติสูงสุดของพวกเขาคือ 4 แบงก์ใน 1 วัน ด้วยความที่ตำรวจไม่ได้คาดคิดว่าจะมีโจรที่ไหนบ้าดีเดือดได้ขนาดนี้ จนกล้าก่อเหตุต่อเนื่องกันในทันที และเทคนิคของพวกเขาคือการทำสิ่งที่ตรงกันข้ามกับการรับรู้ของคนส่วนใหญ่ อย่างในภาพยนตร์นะคะ ฉากการปล้นก็มักจะเปิดด้วยการที่คนร้ายขับรถที่ดูน่าสงสัยเข้ามาจอด จากนั้นก็วิ่งกรูเข้ามาในธนาคารโวยวายเสียงดังและข่มขู่ด้วยท่าทางที่ก้าวร้าวน่ากลัว แต่พวกเขาทั้ง3คนมาด้วยรถยนต์คันหรู เข้าไปจอดหน้าธนาคารเลยค่ะ และเดินเข้าไปด้วยท่าทีสงบนิ่งและเป็นมิตร เหมือนกับลูกค้าปกติทั่วๆไป พวกเขายังรู้อีกว่าพนักงานเคาน์เตอร์ทุกคนจะมีปุ่มแจ้งเตือนฉุกเฉินอยู่ใต้โต๊ะ ดังนั้นคำสั่งแรกที่จะบอกพนักงานที่พวกเขาเดินเข้าไปหา คือให้เอามือทั้งสองข้างขึ้นมาวางบนโต๊ะ อังเดร สแตนเดอร์และลีแมคคอลจะเป็นคนทำหน้าที่ที่เคาน์เตอร์ ยืนคุมให้พนักงานหยิบเงินใส่กระเป๋าด้วยความเงียบ ส่วนอลันไฮเอลเป็นคนยืนเฝ้าประตู โดยปกติแล้วการปล้นแต่ละครั้งจะใช้เวลาแค่ 5 นาทีในการเข้ารับเงิน และเดินจากออกไป พวกเขาจะสืบมาก่อนว่าตำรวจจะใช้เส้นทางไหนเดินทางมาที่ธนาคาร และพวกเขาจะเลือกธนาคารที่2ที่อยู่ห่างไกลออกไปทำให้สามารถปล้นได้หลายแห่งในวันเดียวกัน ตอนแรกตำรวจคิดว่ากำลังรับมืออยู่กับโจรหลายแก๊งนะคะ แต่เมื่อคำให้การของพยานในแต่ละที่ต่างก็พูดเหมือนกัน ตำรวจจึงมั่นใจได้ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นจากแก๊งเดียวแน่นอน และพวกเขาก็กำลังรับมืออยู่กับโจรมืออาชีพที่วางแผนมาเป็นอย่างดี ซึ่งผู้ต้องสงสัยหลักก็คงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากอังเดร สแตนเดอร์ อดีตนายตำรวจนักโจรกรรมที่แหกคุกออกมาและยังลอยนวลอยู่ ตำรวจเรียกกลุ่มของพวกเขาว่า Hopper Gang จากการที่พวกเขาลงมือปล้นหลายแบงก์ในวันเดียวกัน แต่สำหรับสื่อมวลชนได้ขนานนามแก๊งนี้ว่า The Stander Gang ตามนามสกุลของอังเดร ประชาชนสนใจข่าวนี้มากนะคะ และให้กำลังใจพวกเขา เพราะถือว่าเป็นวีรกรรมที่แปลกและแสบมากๆ พวกเขาทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นเหมือนตัวตลก ที่คอยไล่ตามพวกเขาไปทีละธนาคาร แต่สุดท้ายก็ไม่ได้อะไรเลย บวกกับพยานในเหตุการณ์ทุกครั้งค่ะ มักจะให้สัมภาษณ์ว่าโจรทั้ง3คนนี้ พวกเขามีมารยาทมาก และยังกล่าวขอบคุณพนักงานหลังจากที่ได้รับเงินไปทำให้ประชาชนที่ได้อ่านข่าวยิ่งชอบอกชอบใจกันใหญ่ เมื่อรอดตัวมาได้ทุกครั้งนะคะ พวกเขาก็เริ่มขยับสเกลการปล้นขึ้นไปอีก ในรอบนี้ไปปล้นร้านขายปืนค่ะ ได้อาวุธกลับไปหลายชิ้น รวมถึงกระสุนอีกนับไม่ถ้วน เจ้าของร้านได้รับบาดเจ็บนะคะ โดนยิงที่ไหล่แต่ว่ารอดชีวิต ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผิดปกติวิสัยของแก๊งนี้ เนื่องจากพวกเขาไม่เคยทำร้ายใครมาก่อนในระหว่างปล้น ไม่เคยมีใครบาดเจ็บมาก่อนเลย การที่เจ้าของร้านมาโดนยิงในครั้งนี้ทำให้ตำรวจยกระดับปฏิบัติการจับกุมและเพิ่มกำลังคน เพราะตำรวจเกรงว่าเมื่อวิธีการเปลี่ยนไป พวกเขาอาจจะเริ่มทำอะไรที่รุนแรงขึ้น นายพลฟานสแตนเดอร์ซึ่งเป็นพ่อของอังเดรเขาแถลงต่อสาธารณชนว่าเขาเชื่อมั่นว่าลูกชายของเขาจะไม่ฆ่าคนแน่นอน แต่เขายอมรับว่าเขารู้จักลูกชายของเขาดี ถ้าอังเดรอยู่ในจุดที่จนมุม หรือถ้าเขาถูกต้อนจนถึงทางตัน เขาก็คงจะไม่ยอมแพ้แน่นอน ซึ่งหมายถึงเขายอมรับว่าด้วยนิสัยที่ดื้อรั้นของอังเด มันอาจจะบีบคั้นให้เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องใช้ความรุนแรงในการจับกุมในที่สุด ในช่วงเวลาที่ทั้ง3กำลังหนีและซ่อนตัวอยู่นะคะ อังเดร สแตนเดอร์ก็ไปก่อเรื่องอีกค่ะ เขาปลอมตัวไปเป็นช่างภาพมืออาชีพจากโมเดลลิ่งล่อลวงเด็กสาววัยรุ่นไปถ่ายรูปแฟชั่นที่ห้องพักในโรงแรม ครั้งแรกก็เป็นการถ่ายรูปแบบปกตินะคะ จนได้รับความไว้วางใจ และเมื่อชวนมาอีกเป็นครั้งที่สองเขาก็ล่วงละเมิดเธอ เขาขู่เธอว่าถ้าแจ้งตำรวจเขาจะฆ่าเธอและหั่นเธอเป็นชิ้นๆ จากนั้นมาเขาก็ทำแบบนี้อีกครั้งกับเด็กสาวคนที่สองแต่สุดท้ายสองคนนี้ก็ไปแจ้งตำรวจอยู่ดีค่ะ แต่สิ่งที่น่าแปลกก็คือ สื่อมวลชนซึ่งหลงรัก The Stander Gang ไปแล้วเพราะแก๊งโจรกรรมสุดแสบนี้ทำให้หนังสือพิมพ์และนิตยสารขายดีมากอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน พวกเขาคิดว่าหากมีการเผยแพร่เรื่องราวการล่วงละเมิดทางเพศออกไป มุมมองของสาธารณชนเกี่ยวกับ Stander Gang จะเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน และยอดขายเรื่องราวของพวกเขาก็คงจะไม่ดีเหมือนเดิม ดังนั้นในข่าวจึงไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้มาก่อนเลย พาดหัวข่าวส่วนใหญ่ยังคงมุ่งเน้นไปที่ประเด็นของโจรหนุ่มสุดแสบที่ออกมาเล่นเกมแมวไล่จับหนูกับตำรวจ ตำรวจยังคงทำงานตามจับแก๊งนี้ต่อไปค่ะ และในที่สุดก็ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดในธนาคารแห่งหนึ่ง ซึ่งมีความคมชัด จนตำรวจได้ทราบว่าสมาชิกอีก2คนนั้นเป็นใคร มีการเผยแพร่ภาพของทั้ง3คนออกมานะคะทำให้ The Stander Gang ใช้ชีวิตลำบากขึ้น พวกเขาไม่สามารถใช้ชีวิตในเมืองได้ตามปกติ อย่างเช่นครั้งหนึ่งที่อังเดรออกมาทานข้าวนอกบ้าน และลูกค้าในร้านอาหารจำหน้าเขาได้ทันที จึงแอบเรียกตำรวจมาจับ เขาไหวตัวทันและหนีไปก่อนที่ตำรวจจะมาถึง แต่นั่นทำให้เขาตัดสินใจแล้วว่าคงจะอยู่ที่แอฟริกาใต้ต่อไปไม่ได้ ทั้งสามจึงวางแผนยุติเส้นทางการปล้นร่วมกัน และคิดจะเดินทางออกนอกประเทศ แผนการก็คือจะแยกกันเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกา และซื้อเรือยอชต์สุดหรูเอาไว้ใช้ที่นั่น พวกเขาเดินทางไปเยือนเคปทาวน์ค่ะ และไปเจอเรือลำหนึ่งที่ชอบ ชื่อของเรือคือลิลลี่โรชแต่ราคาสูงมากนะคะ ซึ่งพวกเขาก็ยอมจ่าย เรือลำนี้จะแล่นเดินทางไปส่งมอบให้ที่สหรัฐอเมริกา ส่วนอังเดร สแตนเดอร์จะเป็นคนแรกที่เดินทางออกจากประเทศ อเลนไฮเอลเขาไปส่งอังเดรที่สนามบินค่ะ อังเดรใช้หนังสือเดินทางปลอม และผ่านด่านศุลกากรไปได้ เมื่ออเลนไฮเอลกลับมาจากสนามบิน คนงานที่บ้านของอังเดรโทรมาบอกเขาว่าตำรวจได้โทรมาถามที่บ้านว่าพวกเขาทั้ง3คนอาศัยอยู่ที่นั่นไหม อเลนไฮเอลรู้ดังนั้นเขาก็ไม่เสียเวลากลับไปที่บ้านอีกนะคะ เขาออกจากโจฮันเนสเบิร์กและเดินทางไปที่เมืองเดอร์บันทันที เขาโทรหาลีแมคคอลและเตือนเขาว่าตำรวจกำลังตามล่าพวกเขาอยู่ แต่ลีแมคคอลชะล่าใจค่ะ เขายังไม่ได้ย้ายที่อยู่ไปที่ไหน จนไม่นานนักตำรวจก็ตามมาถึงบ้านพักของลีแมคคอลซึ่งอยู่ในโจฮันเนสเบิร์ก ในช่วงรุ่งสางของวันที่ 30 มกราคมปี 1984 ตำรวจได้โยนระเบิดควันเข้าไปในหน้าต่างบ้านของเขานะคะ แต่ลีแมคคอลก็โยนกลับออกไปข้างนอกได้ในทันที จากนั้นก็มีการยิงกันเกิดขึ้นจากทั้งสองฝ่าย ยิงสวนกันไปมาค่ะ และในที่สุดเสียงปืนทางฝั่งของลีแมคคอลก็เงียบลงไป ตำรวจเข้าไปพบว่าเขาเสียชีวิตลงแล้ว จากบาดแผลที่สรุปได้ว่าเป็นการยิงตัวเองที่ศีรษะ ถึงแม้ว่าเขาจะจนมุม แต่การมอบตัวก็คงจะไม่ใช่ทางเลือก จากนั้นตำรวจก็ตามต่อค่ะ จนเจอโกดังเก็บของซึ่งมีรถหรูหลายคันที่ขโมยมาจอดอยู่ แต่ไม่ว่าจะตามยังไงก็ยังหาตัวอีก2คนไม่เจอ หลังจากที่ลีแมคคอลเสียชีวิตไปแล้วอลันไฮเอลเขาก็เปลี่ยนแผนการ เขาจะไม่ไปรวมตัวกับอังเดรที่อเมริกาแล้ว แต่เปลี่ยนจุดหมายปลายทางไปที่ประเทศกรีซแทน เขาโกนศีรษะ ติดหนวดปลอม และใส่คอนแทคเลนส์เพื่อเปลี่ยนสีของดวงตา หนังสือเดินทางปลอมของเขาเป็นสัญชาติเยอรมันนะคะ และเขายังฝึกฝนสำเนียงเยอรมันด้วยเพื่อใช้ตบตาในการหลบหนี สุดท้ายเขาก็ผ่านศุลกากรไปได้ ได้ขึ้นเครื่องบินจากเดอร์บันไปยังประเทศกรีซ และไปอาศัยอยู่บนเกาะไฮด้าอยู่พักหนึ่ง จากนั้นก็บินย้ายไปที่อังกฤษ และเดินทางต่อไปที่สเปน ยังจะตลอนอยู่สักพักนะคะ อลันไฮเอลก็กลับมาอยู่ที่อังกฤษอีกครั้ง เขากลับมาที่อังกฤษด้วยชื่อนามสกุลใหม่ และได้พบกับโจรอีกคนค่ะ พูดคุยกันถูกคอกับเพื่อนใหม่คนนี้จนตัดสินใจว่าจะร่วมกันปล้นด้วยกันที่อังกฤษ เพราะตอนนี้เงินของเขาก็เริ่มหมดลงแล้ว และเขาต้องการหาทุนสักก้อนหนึ่งเพื่อไปตั้งตัวเปิดร้านขายของ แต่ดูเหมือนเพื่อนใหม่คนนี้อาจจะไม่ได้เก่งเท่ากับอังเดรนะคะ หลังจากที่ออกปล้นครั้งแรกด้วยกันพวกเขาก็ถูกจับ อลันไฮเอลโดนโทษจำคุกที่อังกฤษไปถึง 9 ปีในข้อหาปล้นทรัพย์ และข้อหาเกี่ยวกับอาวุธปืน ที่สำคัญเมื่อถึงเวลาที่เขาได้รับการปล่อยตัว ทางอังกฤษก็จะส่งตัวเขาไปให้แอฟริกาใต้นำไปพิจารณาคดีต่อ ถึงแม้ว่าจะไม่มีสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนระหว่างประเทศก็ตาม เท่ากับว่าอารันไฮเอลจะต้องรับโทษเพิ่มอีก 33 ปี ซึ่งเขาจะได้รับการปล่อยตัวในปี 2005 มาที่ฝั่งอังเดรหัวหน้าแก๊งกันบ้างค่ะ เมื่อเขาเดินทางมาถึงสหรัฐ เขาใช้บัตรประจำตัวปลอมในชื่อปีเตอร์แฮร์ริส ปลอมตัวเป็นนักเขียนชาวออสเตรเลีย แต่เขาไม่รู้ตัวเลยว่าตำรวจกำลังไล่ตามใกล้เข้ามาแล้ว อันที่จริงเขากลับรู้สึกผ่อนคลายขึ้นด้วยซ้ำค่ะที่หนีออกนอกประเทศมาได้ทำให้เขาระมัดระวังตัวน้อยลง ย้อนกลับไปที่โจฮันเนสเบิร์กในแอฟริกาใต้นะคะ ตำรวจอีกทีมได้ค้นพบเซฟเฮาส์ของพวกเขาอีกหลายแห่ง และพบรูปถ่ายของเหยื่อเด็กสาวที่เขาเคยหลอกมาถ่ายรูป นอกจากนี้ยังพบหลักฐานที่ปะติดปะต่อไปถึงแผนการหลบหนี และการสั่งซื้อเรือยอชต์ตำรวจบุกไปยึดเรือยอชต์ได้ก่อนที่จะออกไปจากเคปทาวน์ลูกเรือที่ได้รับการว่าจ้างก็ให้ข้อมูลว่าปลายทางที่นัดกันไว้คือฟลอริดาและอังเดรสแตนเดอร์จะไปรออยู่ที่นั่น เมื่อรู้ดังนั้นนะคะตำรวจจึงออกหมายจับเขาและแจ้งไปที่อินเตอร์โพลหรือตำรวจสากล นอกจากนี้ตำรวจแอฟริกาใต้ยังติดต่อหนังสือพิมพ์ในฟลอริดาเพื่อขอให้พวกเขาเผยแพร่ภาพถ่ายของอังเดรสแตนเดอร์และเพื่อขอความช่วยเหลือจากประชาชนชาวฟลอริดาในการแจ้งเบาะแส ส่วนอังเดรเขาก็ยังไม่รู้ตัวค่ะว่าภัยกำลังมาใกล้ตัวแล้ว ในฟลอริดาเขาเช่าอพาร์ตเมนต์หรูและเพลิดเพลินไปกับการนอนอาบแดดอยู่ที่ริมชายหาด และคนที่รักรถยนต์แบบเขานะคะ ก็ไม่พลาดที่จะหารถหรูสักคันมาขับ เขาเลือกฟอร์ดมัสแตงแต่คราวนี้เขาไม่ได้ขโมยค่ะ เขาไปซื้อและทำธุรกรรมที่ถูกต้องตามกฎหมาย ในวันที่ 10 กุมภาพันธ์ปี 1984 พนักงานโทรมาตามอังเดรสแตนเดอร์ไปรับรถ และตามธรรมเนียมนะคะ พนักงานก็ต้องขอดูบัตรประจำตัวเพื่อนำไปลงทะเบียนให้เขา แต่พนักงานคนนี้เป็นคนช่างสังเกตค่ะ จากการทำงานมานานเขารู้ได้ทันทีว่านี่เป็นบัตรปลอม ตอนแรกเขายังไม่รู้เรื่องของอังเดรสแตนเดอร์นะคะ และเขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผู้ชายคนนี้เป็นผู้ต้องหาหนีคดี เขาแค่เพียงคิดว่าชายคนนี้คงเป็นผู้ลักลอบเข้าเมืองแบบผิดกฎหมาย เขาจึงไม่ยอมให้อังเดรนำรถออกไป จากนั้นก็โทรแจ้งตำรวจค่ะ อังเดรหนีไปได้ก่อน แต่ฟอร์ดมัสแตงคันนี้ถูกอายัดไว้ เมื่อซื้อของแบบถูกกฎหมายแล้วไม่ได้ของเนื่องจากใช้บัตรปลอม นิสัยเดิมของอังเดรก็กลับมาค่ะ ในคืนวันนั้นอังเดรบุกเข้าไปเพื่อขโมยฟอร์ดมัสแตงคันนั้น และเช้าวันรุ่งขึ้นเขาก็นำรถไปเปลี่ยนสี แต่เป็นโชคร้ายของอังเดรนะคะ พนักงานคนนั้นได้อ่านข่าวเกี่ยวกับ The Stander Gang จากหนังสือพิมพ์เมื่อคืนก่อน เขาคิดว่าลูกค้าที่เขากำลังคุยอยู่ คือนายปีเตอร์แฮร์ริสหน้าตาเหมือนอังเดรมากๆ แต่ว่ายังไม่แน่ใจ 100%เขาจึงพยายามชวนคุยและคอยสังเกตไปด้วยค่ะ จนเขามั่นใจว่าใช่แน่ๆ เขาจึงพยายามเก็บอาการเอาไว้ก่อนนะคะ และบอกรับรองกับลูกค้าว่าจะรีบทำงานให้เสร็จโดยเร็วที่สุด เขาขอเบอร์โทรศัพท์ติดต่อเอาไว้ และจะโทรไปบอกทันทีที่รถพร้อม เมื่ออังเดรกลับไปเขาก็โทรหาสถานีตำรวจในท้องที่ค่ะ ตำรวจตามสืบต่อจนทราบที่อยู่ของเขา และเดินทางไปปิดล้อมอพาร์ตเมนต์ของอังเดร แต่ว่าในตอนนั้นเขาไม่อยู่บ้าน เขาซื้อจักรยานเพื่อไปไหนมาไหนในระหว่างที่รอรถทำสี และในจังหวะนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่กำลังซุ่มรออยู่ที่หน้าบ้าน เห็นเขาขี่จักรยานเข้ามาพอดีค่ะ ต่างคนต่างเห็นกัน ด้วยความตกใจนะคะ อังเดรทิ้งจักรยานแล้ววิ่งหนีไป ตำรวจก็วิ่งไล่ตามไปติดๆจนอังเดรเขาสะดุดล้มลง เขายกมือขึ้นและพูดว่า เอาล่ะ ฉันยอมแพ้แล้ว ตำรวจสั่งให้เขาหมอบลงไปที่พื้นและหยิบกุญแจมือออกมา ในจังหวะนั้นอังเดรแซนเดอร์เขาหันกลับไปคว้าปืนลูกซองของตำรวจ ทั้งสองแย่งปืนกันไปมาค่ะ แต่สุดท้ายตำรวจก็ดึงปืนกลับมาได้ และยิงอังเดรแซนเดอร์ไป 4 นัด เขาเสียชีวิตไปก่อนที่รถพยาบาลจะมาถึง และเหตุการณ์มันก็จบอย่างที่พ่อของเขาคิดเอาไว้เลยนะคะ ว่าเขาจะไม่ยอมมอบตัว จนทำให้ตำรวจต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่บีบบังคับให้ต้องยิงเขาในที่สุด เรื่องราวของ The Stander Gang ยังคงเป็นตำนานเล่าขานต่อกันมาในแอฟริกาใต้นะคะ ที่พวกเขาสามารถหลบหนีตำรวจมาได้อย่างยาวนาน และยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับภาพยนตร์ในปี 2003 ชื่อเรื่องว่า Stander ส่วนอลันไฮเอลเป็นคนเดียวในแก๊งที่ยังมีชีวิตอยู่ค่ะ หลังจากออกมาจากคุกเขามาเขียนเล่าเรื่องราวการปล้นที่ผ่านมาของเขากับอังเดรในหนังสือที่ชื่อว่า Bank Robber My Time with Andre Stander และยังทำอาชีพเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจ เขาให้ความเห็นเกี่ยวกับภาพยนตร์ที่สร้างขึ้นมาว่า เขาไม่เห็นด้วยกับเนื้อหาในหนังเท่าไหร่ ผู้กำกับทำให้อังเดรดูเหมือนนักเคลื่อนไหวที่ต่อต้านการแบ่งแยกสีผิว ที่ผันตัวออกมาเป็นโจร แต่ว่าจริงๆแล้วอังเดรก็เป็นแค่โจรปล้นธนาคารคนหนึ่งที่ไร้อารมณ์ เย็นชา และเป้าหมายเดียวของเขาก็คือเงิน ที่ผ่านมาเรือนจำอาจจะทำให้อลันไฮเอลคิดอะไรได้หลายอย่างนะคะ เขายังบอกสื่อมวลชนอีกว่า ไม่อยากให้นักข่าวทำข่าวเหมือนกับว่าพวกเขาเป็นตำนาน เพราะว่าพวกเขาไม่ใช่วีรบุรุษ แต่เป็นแค่อาชญากร แก๊งสแตนเดอร์เป็นคนร้ายที่ปล้นธนาคาร ขโมยรถ ล่วงละเมิดผู้หญิง และคดโกง พวกเขาใช้ชีวิตที่ประมาทไปกับความตื่นเต้นและความสุขแค่เปลือกนอกของตนเอง ถึงแม้จะอาศัยอยู่ในบ้านหลังใหญ่ ขับรถสปอร์ต กินดื่มอย่างหรูหรา แต่ในท้ายที่สุดแล้วแต่ละคนก็ต้องรับกรรมในเส้นทางที่พวกเขาเลือกเอง และเรื่องราวก็จบลงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆที่รับฟังและติดตามค่ะ ไว้พบกันใหม่เรื่องต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ